จะเป็นยังไงเมื่อครอบครัวถังแตกต้องมาปกป้องคุณยายจากชายเจ้าชู้ที่หวังมาฮุบเงินมรดกกว่าร้อยล้าน สวัสดีครับ พบกับ Champ Studio วันนี้จะมาสปอยหนังตลกร้าย เรื่อง The Price of Nonna's Inheritance หนังปี สองพันยี่สิบสี่ นำแสดงโดยคริสเตียนเดอซิกา อังเจลาฟินอคคิอาโร และคามามันเจียวูด ณ บ้านพักแห่งหนึ่งในบราซิล ตกดึกเมื่อมีเสียงปืนดังขึ้น กาโลก็สะดุ้งตื่นด้วยความตกใจ พร้อมร้องเรียกภรรยาชื่ออันนา ซึ่งลูกสาวกับลูกชายของเขาก็ตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจเช่นกัน สักพักภาพก็ตัดไปที่ใครบางคนถูกยิงที่ริมสระ สองเดือนก่อนหน้านี้ อันนาได้เจอกับแฟนเก่าชื่อนุนซีโอที่งานเลี้ยงรุ่น ซึ่งทั้งคู่ก็ไม่ได้เจอกันนานมาก เลยถามสารทุกข์สุขดิบกัน จนเธอได้รู้ เขายังคงเป็นนักแสดงละครอยู่ดังนั้นเลยอยากได้เบอร์แม่ของเธอเพื่อจะชวนมาแสดงละครด้วยกัน ส่วนเขาพอรู้หลังเลิกลากันไปตอนวัยรุ่น เธอก็ไปคบกับกาโลและแต่งงานกัน เขาเลยรู้สึกเสียดายเพราะยังรักเธออยู่ นั่นจึงทำให้เธอเคลิบเคลิ้มไปกับคำพูดหวานๆจนเกือบเผลอจูบกัน ดีที่กลับมาตั้งสติ เพราะจำได้ว่าเขาเป็นเจ้าชู้ตัวพ่อนั่นเองหนึ่งเดือนต่อมาขณะอันนาและครอบครัวมาที่ร้านอาหาร เนื่องจากวันนี้แม่ของเธอจะบอกข่าวดีอะไรบางอย่าง ลูกสาวรู้อย่างนั้นก็ดีใจ เพราะนึกว่าคุณยายจะยกมรดกกว่าหกล้านให้ หล่อนจะได้นำเงินไปต่อเติมร้านน้ำชา ซึ่งลูกชายก็ดีใจเช่นกัน เนื่องจากอยากหาอพาร์ตเมนต์อยู่ในช่วงหางานใหม่ทำ อันนาได้ยินอย่างนั้นก็บ่นลูกๆ เพราะเงินมรดกที่คุณยายได้มาก็ควรเป็นของคุณยาย แล้วพอได้ยินกาโลพูดทีเล่นทีจริงว่าอยากได้เรือสักลำ ก็หันมาบ่นกาโลด้วยอีกคนเมื่อแม่ของอันนาหรือคุณยายมาถึงก็บอกข่าวดีกับทุกคนว่าไม่คิดไม่ฝันจะได้เจอกับชายที่ทำให้เธอรู้สึกกระชุ่มกระชวยขึ้นมาอีกครั้ง ซึ่งทีแรกอันนาก็กล่าวแสดงความยินดี แต่พอรู้ชายคนนั้นคือนุนซีโอ แฟนเก่าสุดเจ้าชู้ก็ตกใจ ยิ่งได้ยินแม่บอกจะออกเงินทุนซ่อมแซมโรงละครให้นุนซีโอ ก็รู้สึกสงสัยในตัวนุนซีโอมากหลายวันผ่านไป อันนากับกาโลก็ไปหาแม่ของเธอ เนื่องจากได้จ้างนักสืบให้สืบเรื่องของนุนซิโอแล้ว จนได้รู้ว่าเขาเกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรมหญิงชราสองราย ซึ่งแม่ก็ไม่เข้าใจเธอพูดเรื่องนี้ขึ้นมาทำไม กาโลจอมปากเสียเลยบอก นุนซิโอแกล้งมาคบกับแม่ และจะกำจัดแม่เพราะหวังเงินมรดก อันนาเลยช่วยอธิบายด้วยอีกแรง ทว่าแม่ก็ไม่สนแถมยังบอกจะแต่งงานกับนุนซิโอที่บราซิลในสองสัปดาห์ข้างหน้าอีกนั่นเลยทำให้อันนาและกาโลเครียดมาก เมื่ออันนากลับมาบ้านและคิดตรึกตรองอยู่นานก็บอกกับทุกคนว่าเธอจะสังหารนุนซิโอเพื่อปกป้องแม่ ทุกคนได้ยินอย่างนั้นก็ตกใจมาก โดยเฉพาะลูกชาย น้องสาวที่เห็นพี่ชายโวยวายและจะไม่ยอมร่วมมือด้วยก็บอกพี่ก็เป็นอย่างนี้ทุกทีชอบหนีปัญหาเหมือนตอนไม่ยอมช่วยล้างจานหลังทานข้าวเสร็จพี่เลยรีบปฏิเสธอีกอย่างเรื่องนี้มันก็ใหญ่กว่าการล้างจานเยอะ อันนาที่เห็นทุกคนเครียดเลยบอกเธอจะจัดการเรื่องนี้เพียงคนเดียวรุ่งเช้ากาโลก็ตัดสินใจร่วมมือกับอันนาดังนั้นพอทั้งคู่เห็นลูกๆเดินเข้ามาใกล้ๆก็แนะนำให้ไปอยู่ห้องอื่นเพราะกำลังวางแผนการกำจัดนูซิโออีกอย่างก็ไม่อยากให้ทั้งคู่ต้องมาเกี่ยวข้องด้วยลูกๆเลยบอกจะยอมร่วมมือด้วยเพื่อปกป้องคุณยายนั่นเลยทำให้อันนาดีใจมากส่วนกาโลก็บอกทุกคนถ้าถูกจับได้ขึ้นมาเขาจะรับผิดชอบทั้งหมดเองทุกคนเลยรีบตกลงก็ตามนั้นนั่นจึงทำให้กาโลเซ็งเพราะไม่มีคนแย้งเลย ขณะทุกคนปรึกษากันว่าจะทำยังไงดีลูกสาวก็บอกได้วางแผนไว้แล้วคือจะใช้พืชมีพิษชนิดหนึ่งจัดการกับนูซิโอเนื่องจากฤทธิ์ของมันคล้ายๆอาการหัวใจวายแถมยังไม่ทิ้งร่องรอย อันนาได้ยินอย่างนั้นก็ชื่นชมลูกสาวยกใหญ่ที่มีสัญชาตญาณมือสังหารกาโลเลยแซวไม่เห็นจะน่ายินดีสักนิดก่อนอันนาจะสรุปเรามีเวลาสี่วันก่อนที่จะถึงงานแต่งครับก่อนทุกคนจะขึ้นเครื่องลูกชายที่เครียดก็ถามน้องสาวว่าถ้าพืชมีพิษใช้การไม่ได้จะทำยังไงต่อเธอเลยบอกไม่ต้องกลัวเพราะเตรียมสารพิษอื่นไว้เป็นแผนสำรองแล้วนั่นเลยทำให้เขาโล่งใจแต่พอรู้เธอนำมาเก็บไว้ในกระเป๋าของตัวเองก็เครียดมากเธอเลยบอกแค่ล้อเล่นเท่านั้น เมื่อทุกคนอยู่บนเครื่องบินกาโลที่เห็นลูกชายเครียดเลยเข้าไปปลอบซึ่งลูกชายก็โวยวายยกใหญ่จนคนข้างๆสงสัย กาโลเลยต้องใช้จังหวะกอดลูกชายเพื่อปลอบโกหกคนข้างๆว่าลูกชายของตนเป็นโรคจิตเภทส่วนลูกสาวก็เริ่มไม่พอใจที่กาโลกับอันนาพูดถึงแผนสำรองเพราะมองแผนของลูกสาวไม่ค่อย work หลังทุกคนเดินทางมาอย่างเหน็ดเหนื่อยก็มาถึงที่พักสุดหรูหราที่คุณยายเช่าจนได้ส่วนกาโลกับอันนาเมื่อกวาดตามองรอบๆแล้วเห็นที่นี่ห่างไกลผู้คนก็โล่งใจเพราะเวลาลงมือกับนูซิโอจะได้ไม่มีใครเห็นแต่พอรู้ที่นี่มีรปภกับแม่ครัวแถมเจ้าของบ้านยังติดกล้องวงจรปิดไปทั่วก็รู้สึกเครียดขึ้นมาทันทีรุ่งเช้าหลังกาโลกับอันนาวางแผนมาทั้งคืนเธอก็ไปหลอกแม่ของเธอว่านูซิโอมีอาการซึมเศร้าดังนั้นจึงอาจคิดสั้นได้โดยหวังให้แม่ไม่เอะใจเวลาทั้งคู่จัดการกับนูซิโอแต่จังหวะที่แม่กำลังเชื่อในสิ่งที่ทั้งคู่โน้มน้าวนูซิโอก็ขี่จักรยานผ่านมาแล้วก็โจรลงสระน้ำอย่างมีความสุข อันนาที่กลัวแม่จะไม่เชื่อเลยรีบอธิบายนี่แหละหลักฐานเพราะคนซึมเศร้ามักเดี่ยวอารมณ์ดีเดี่ยวอารมณ์ร้ายตกบ่ายลูกชายกับลูกสาวก็ได้พานูซิโอไปถ่ายภาพวิวหน้าผาริมทะเลซึ่งขณะนูซิโอถ่ายรูปเพลินๆอยู่นั้นลูกชายก็คิดแผนขึ้นมาได้คือจะผลักนูซิโอตกหน้าผาแต่โดยที่ตัวเองอยู่ไกลเกินจึงจะให้น้องสาวเป็นคนลงมือโดยใช้คำว่าอาบแดดแทนคำว่าผลักทว่าน้องก็ไม่กล้าลงมือทั้งคู่เลยตะโกนเกี่ยงกันไปมา นูนซิโอที่รำคาญเลยตัดสินใจกลับเพราะทั้งคู่มารบกวนสมาธิตอนตัวเองถ่ายรูปด้านลูกสาวเธอนำเรื่องที่เกิดขึ้นตอนบ่ายมาเล่าให้กาโลกับอันนาฟังโดยหวังว่าจะให้บ่นพี่ชายที่ไม่กล้าลงมือแต่พ่อแม่กลับบนทั้งคู่แทนที่เหยียบขี้ไก่ไม่ฟอทำให้เธอรู้สึกแย่มากส่วนพ่อพอเห็นทุกคนเริ่มแตกคอก็บอกทุกคนควรสามัคคีกันไว้พร้อมสั่งให้ลูกสาวไปหาพืชมีพิษมาด้านลูกชายกับลูกสาวหลังทั้งคู่เดินหาพืชมีพิษในป่าอยู่นานแต่ก็หาไม่เจอพี่ชายก็ขอนั่งพักเพราะเหนื่อยพร้อมอ้างจะคอยดูต้นทางให้น้องสาวเลยต้องเดินหาคนเดียวด้วยอารมณ์เซ็งๆส่วนกาโลกับอันนาเมื่อกลับมาถึงห้องพักก็พบมีชายตาบอดอาบน้ำอยู่ในห้องของทั้งคู่ทำให้ทั้งคู่ตกใจมากแต่พอได้พูดคุยกันจึงได้รู้หมอนี่เป็นเพื่อนเจ้าบ่าวของนูซิโอชื่อโบยันตกเย็นขณะกาโลกำลังเครียดเรื่องมีตัววุ่นวายหรือโบยันโผล่มาอีกคนลูกสาวก็มาบอกข่าวร้ายว่าตอนไปหาพืชมีพิษพี่ชายดันไปนอนทับเข้าส่วนที่กลับมาช้าเป็นเพราะพาพี่ชายไปหาหมอดังนั้นแผนการใช้พืชมีพิษเล่นงานนูซิโอจึงต้องล่มไปเนื่องจากกลัวแพทย์สงสัย ส่วนอันนาที่กำลังนั่งเครียดก็พบนูซิโอมาคุยดีด้วยเนื่องจากยังคงรักเธออยู่กาโลที่เห็นเลยรู้สึกไม่พอใจมากตกดึกกาโลและครอบครัวก็มาปรึกษาแผนการสังหารนูซิโอกันใหม่เพราะพืชมีพิษใช้การไม่ได้ซึ่งกาโลกับอันนาก็มีแผนสำรองไว้แล้วคือจะทำให้นูซิโอหลับแล้วนำขึ้นรถจากนั้นก็ต่อท่อลมควันซึ่งลูกชายก็กลัวคุณยายจะระแวงกาโลเลยบอกไม่ต้องห่วงเพราะจะกล่อมให้ยายเข้าใจว่านูซิโออยู่ในภาวะซึมเศร้าส่วนลูกสาวก็ห่วงเรื่องโบยันแม้จะตาบอดก็ตามอันนาที่เริ่มรำคาญเลยบอกงั้นเดี๋ยวจัดการโบยันไปด้วยอีกคนโดยที่ทั้งหมดไม่รู้เลยว่าโบยันแอบมาได้ยินแผนการของพวกเขาครับสองวันก่อนงานแต่งในขณะที่อันนากับโบยันพาคุณยายไปลองชุดเจ้าสาวกาโลลูกชายและลูกสาวก็ทำตามแผนโดยกาโลโม้กับนูซิโอว่าตัวเองกลั้นหายใจในน้ำได้นานมากนูซิโอที่เกลียดความพ่ายแพ้เลยโม้เรื่องของตัวเองบ้างก่อนจะไปดำน้ำโชว์ที่สระกาโลที่เห็นแผนการดำเนินไปได้สวยก็สั่งให้ลูกสาวทำไปตีโพยตีพายส่วนลูกชายก็ให้ไปช่วยนูซิโอขึ้นมาแล้วขณะนูซิโอกำลังงงๆเพราะกำลังดำน้ำให้ดูทั้งสามคนก็กระหน่ำพูดปลอบประโลมให้นูซิโออย่าคิดสั้นบลาบลาบลานูซิโอได้ยินอย่างนั้นเลยกลด่าทั้งสามคนยกใหญ่ที่เพี้ยนกันทั้งบ้านก่อนจะเดินหนีไปด้านกาโลเขาไปหารปภเพื่อหลอกว่านูซิโอคิดสั้นโดยกระโดดลงสระน้ำดีที่ตนช่วยเอาไว้ได้ซึ่งก็เดาคงเป็นเพราะนูซิโอยังไม่หายจากโรคซึมเศร้าจากนั้นก็พูดอ้อมค้อมไปมาก่อนขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อใช้เป็นหลักฐานแต่พอรู้ว่ากล้องวงจรปิดถูกปิดไว้และจะเปิดก็ต่อเมื่อไม่มีคนอยู่บ้านกาโลก็รู้สึกเซ็งมากตกดึกกาโลก็พบอานาหายไปเขาเลยเดินออกตามหาจนพบเธอพลอดรักกับนูซิโออยู่ นั่นเลยทำให้เขาเจ็บใจมากดังนั้นพอเธอกลับมาเขาเลยบ่นยกใหญ่จนได้รู้เธอแค่ไปเดินเล่นมาและไม่ได้เจอนูซิโอเลยดังนั้นคนที่เขาเห็นคงเป็นคุณยายส่วนกาโลเมื่อได้ยินเธอบ่นหนักใจว่าคงไม่มีใครเชื่อเรื่องนูซิโอจะคิดสั้นเขาก็คิดอะไรขึ้นมาได้ หนึ่งวันก่อนงานแต่งขณะอันนากับโบยันพาคุณยายไปรับชุดแต่งงานเธอก็ตกใจมากเมื่อได้รู้โบยันได้ยินแผนการสังหารนูซิโอที่เธอกับครอบครัวคุยกัน ส่วนกาโลเมื่อได้อยู่กับนูซิโอตามลำพังก็ทำทีพาไปเลี้ยงเครื่องดื่มแล้วประสบโอกาสก็โกหกว่าตนจะเลิกกับแอนนาแต่ด้วยที่ไม่อยากบอกต่อหน้าเลยจะวานให้นูซิโอเขียนจดหมายบอกเลิกให้หน่อยซึ่งก็อยากได้ feel แบบเป็นการจากลากันครั้งสุดท้ายแม้นูซิโอจะยังงงๆแถมยังรู้สึกเหมือนถูกบังคับเขียนตามที่กาโลบอกแต่ด้วยที่สงสารและยอมเขียนให้ซึ่งพอนูซิโอเขียนเสร็จกาโลก็ดีใจมากที่นูซิโอหลงกลเนื่องจากจะนำจดหมายลายมือของนูซิโอฉบับนี้มาเป็นหลักฐานการจากลาของนูซิโอตอนกำจัดนูซิโอได้สำเร็จนั่นเองเมื่อกาโลกลับมาบ้านด้วยท่าทีกระยิมยิ้มย่องพอได้เจออันนาก็รีบบอกข่าวดีเรื่องได้จดหมายลาลายมือนูซิโอมาแล้วส่วนเธอก็บอกข่าวดีเช่นกันที่โบยันรู้แผนการลอบสังหารนูซิโอซึ่งทีแรกกาโลก็มีท่าทีตกใจแต่พอเธอบอกเธอจ่ายเงินให้โบยันจนโบยันยอมร่วมมือโดยจะช่วยยืนยันว่านูซิโอเป็นโรคซึมเศร้าก็เริ่มเบาใจแม้จะยังระแวงโบยันอยู่บ้างก็ตามด้านอันนาที่ตัดสินใจลงมือจัดการนูซิโอคืนนี้เนื่องจากทุกคนจะไปงานเทศกาลก็ต้องพบข่าวร้ายเมื่อรปภต้องอยู่เฝ้าแม่ครัวหรือภรรยาเธอรู้อย่างนั้นเลยเสนอตัวจะดูแลแม่ครัวให้แต่รถของเขาก็ดันเสียอีกสุดท้ายเธอเลยให้เขายืมรถจนรปภตัดสินใจไปงานเทศกาลในคืนนี้เมื่อกาโลเตรียมตัวลงมือก็พบเพื่อนๆเจ้าสาวแม่ของอันนามาที่นี่อันนาเห็นอย่างนั้นเลยเดินไปหาโบยันเพื่อที่จะให้โบยันชวนแม่กับเพื่อนๆออกไปข้างนอกซึ่งโบยันก็ยินดีช่วยแม้จะพูดเก๊ๆกังๆอยู่บ้างทว่าสุดท้ายแม่และเพื่อนๆก็ยอมออกไปฉลองที่งานเทศกาลตามที่โบยันแนะนำขณะอันนาลูกสาวและลูกชายนั่งทานอาหารอยู่กับนูซิโอสักพักกาโลก็ยกเครื่องดื่มมาให้แล้วทันทีที่นูซิโอได้ดื่มก็ล้มฟุบลงไปลูกชายเห็นอย่างนั้นก็ตกใจแล้วพูดอะไรไปเรื่อยส่วนลูกสาวก็เอาแต่นิ่งจนอานากับกาโลได้รู้ลูกสาวกับลูกชายจะยกเลิกแผนการนี้เพราะมองชีวิตของนูซิโอมีค่ามากกว่าเงินมรดกของยาย อันนากับกาโลได้ยินอย่างนั้นก็ยิ้มออกมาก่อนบอกพ่อแม่ก็ตัดสินใจจะเลิกเช่นกันพร้อมๆกับสั่งให้ลูกๆไปนอนหลังลูกๆไปนอนกาโลกับอันนาก็ทำตามแผนเดิมคือนำนูซิโอไปไว้ในรถของรปภเพื่อรมควันแต่ก็ต้องพบข่าวร้ายเมื่อรถคันนี้เป็นรถไฟฟ้าจึงไม่มีท่อไอเสีย สุดท้ายด้วยที่ถูกขัดขวางด้วยสิ่งเล็กๆน้อยๆตลอดเวลาทั้งคู่เลยจะหยุดแผนการทั้งหมดกาโลเลยจะขึ้นไปนอนส่วนอันนาที่เซ็งๆเลยจะขอนั่งอยู่ที่โซฟาสักพักหนึ่งแล้วภาพก็ตัดมาที่ตอนต้นเรื่องเมื่ออันนากับกาโลสะดุ้งตื่นเพราะเสียงปืนก็รีบวิ่งออกไปดูที่ห้องของคุณยายซึ่งคุณยายก็สงสัยเช่นกันว่าเป็นเสียงอะไรพร้อมยืนยันตะกี้นูซิโออยู่กับตนเมื่อทุกคนเดินตามเสียงนั่นไปก็พบนูซิโอนอนร้องโอดโอยอยู่ข้างๆสระน้ำกับแม่ครัวกำลังเกลี้ยกล่อมรปภให้วางอาวุธลงสุดท้ายทุกคนเลยได้รู้นูซิโอไปเป็นชู้กับแม่ครัวดังนั้นคืนก่อนที่กาโลเห็นนูซิโอพลอรักอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งผู้หญิงคนนั้นก็คือแม่ครัวนั่นเองส่วนรปภเมื่อถูกแม่ครัวกล่อมมากเข้าก็ยอมวางมือต่อมาเมื่อทุกคนพานูซิโอมาโรงพยาบาลและคุณยายรู้เขาไม่เป็นอะไรมากก็บอกกับอันนาว่าถ้านูซิโอหายดีคุณยายหรือแม่ของอันนากับนูซิโอจะไปแสดงละครร่วมกันจากนั้นจะบินไปอยู่ด้วยกันที่บราซิลนั่นเลยทำให้อันนาแปลกใจแต่ยังไม่ทันที่จะได้ถามอะไรต่อแม่ก็บอกแต่ก่อนจะไปบราซิลแม่จะยกสมบัติทั้งหมดให้อันนาเพราะจริงๆแม่ก็รู้อยู่แล้วว่านูซิโอรักแม่ที่สมบัติเพียงแต่ชีวิตที่เหลืออยู่ของแม่เมื่อได้อยู่กับนูซิโอแม่ก็กลับมารู้สึกสนุกกับชีวิตขึ้นมาอีกครั้งและแม่ก็จะแกล้งว่ายังมีเงินอยู่ให้นานที่สุดเพื่อที่นูซิโอจะยังคงเป็นทาสส่วนตัวของแม่พร้อมทั้งขอโทษที่ทำอะไรเอาแต่ใจซึ่งอันนาก็ไม่ได้ว่าอะไรแม่เพราะถ้าเป็นเธอเธอก็คงตัดสินใจทำคล้ายๆแม่เช่นกันก่อนจบเมื่อกาโลลูกชายและลูกสาวเห็นอันนาเดินมาหาก็รีบถามถึงคุณยายซึ่งพอรู้คุณยายจะไม่แต่งงานกับนูนซีโอก็โล่งใจมากพร้อมถามถึงเงินมรดกนั่นเลยทำให้อันนาอารมณ์เสียจึงเดินหนีไป ทั้งสามคนเลยกล่าวขอโทษทว่าสักพักก็วกกลับมาถามถึงเงินมรดกเหมือนเดิมทำให้อันนาเซ็งมากสรุปนะครับก็เป็นเรื่องราวของครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่ต้องปกป้องคุณยายจากชายเจ้าชู้ที่เข้ามาจีบเพราะหวังเงินมรดกซึ่งทีแรกก็แค่กีดกันแต่หลังๆดันวางแผนจะสังหารชายชู้เซนนี่เรื่องราวเลยเริ่มบานปลายแต่ท้ายที่สุดก็จบลงได้ด้วยดีเนื่องจากคุณยายรู้อยู่แล้วว่าหมอนั้นหวังเงินมรดกนั่นเองก็จบแล้วนะครับกับหนังมรดกคุณยายหนังได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ห้าจุดสาม คะแนนเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตามและอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ